ก็สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่นาครับ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนิ่นนานนะครับ ก็เลี้ยงหนูเลี้ยงหยังก็ยังเลี้ยงคือเก่าครับ แต่ว่าบ่มีเวลาถ่ายนะครับ มื้อนี้มีเวลาว่างนะครับ ออกมาเบิ่งนา นาจากนาข้าวกลายเป็นนาหญ้า โอ้ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ค่อนข้างสั่นนิดนึงนะครับ เบิ่งนะครับ นานะครับ คิดว่าสิเป็นแบบนี้นะครับ ปีนี้ปี 63 นะครับ 2563 ปี 2020 นะครับ เกิดทั้งโควิดระบาดกับคนเฮา แล้วก็กับนาข้าวก็ค่อนข้างสิแห้งแล้งนะครับ เบิ่งหญ้าครับ ผมว่าแม่นนาหญ้าคักๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มานากับน้องชายครับ ส่วนผมน่ะก็เป็นฝ่ายเสบียง ซื้อน้ำซื้อในซื้ออาหารนะครับ มาส่งน้องชายนะครับ ก็นั่งอยู่นำกัน พอได้เป็นหมู่คุยกันนะครับ มื้อนี้มาตัดใบข้าวครับ น้องชายเป็นคนตัด การตัดใบข้าวก็ข้อดีนะครับ หลายๆ หม่องหลายๆ ที่ก็ส่วนมากก็สิตัดคือกัน เป็นการตัดนะครับ ถ้ามันมีหญ้าหลายจั่งซี้ แล้วก็ใบข้าวสิบ่งาม เฮาก็ตัดใบแก่ใบซุมมันเป็นโรคทิ้งนะครับ ข้อดีของมันคือการตัดใบเป็นโรคทิ้งนะครับ ใบที่บ่เป็นประโยชน์ ตัดใบมันทิ้งเพื่อสิให้มันนำสารอาหารนี่ไปเลี้ยงลำต้นนะครับ แล้วก็แตกขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็หญ้าที่เฮาตัด โอ้ ข้าวที่เฮาตัดนี่ สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ก็ได้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็ได้ หรือสิเฮ็ด เฮาถิ่มไว้ก็ได้ เป็นปุ๋ยชั้นดีครับ เพราะว่าเขาสิเน่า เขาสิหมักหมมอยู่ในนี่นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกเริ่มมานิดนึงนะครับ เริ่มสิมีน้ำพอเอาเจาะแจะนี่ละ น้ำอันนี้พอเขียดจะนาได้กินนี่ละ ก็บ่หลายนะครับ ถ้าฝนบ่ตกก็บ่กล้าตัดนะครับ เพราะว่าแห้งแล้งอีหลีปีนี้ พอมีน้ำมาเล็กน้อย ไฮ่นี่ค่อนข้างสิมีน้ำนะครับ เบิ่งซุมนี่ติล่ะนี่ ยังเห็นดินเกินเตินอยู่นี่ กับหญ้าหลายๆ อยู่นี่นะครับ ก็เลยได้มาตัด ชาวนาหลายคนก็สิฮู้ดีนะครับ ว่าการตัดใบข้าวมันมีประโยชน์ครับ จริงๆ ก็เป็นการกำจัดหญ้าไปในโต กำจัดโรค กำจัดศัตรูพืชบางชนิดได้นะครับ มันก็สิเป็นการประหยัดสารเคมีนะครับ ประหยัดเพื่อสิตัดลงกันนี่เฮ็ดเป็นปุ๋ยได้ดีคือกันนะครับ สามารถนำไปเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ มันข้าวเขาแตกเร็วครับ ทีนี้เฮาตัดใบทิ้งนะครับ ใบที่มันบ่มีประโยชน์ ที่มันเป็นโรค ที่มันเหลืองๆ แดงๆ หยังตามแต่ เฮาก็ตัดทิ้ง ตัดให้มันเหลือแต่ลำต้น เดี๋ยวเขาสิแตกขึ้นใหม่ แป๊บเดียวเขาก็แตกขึ้นใหม่ครับ ถ้าเขามีน้ำจั่งซี้เขาบ่ตายครับ เฮาสามารถตัดได้ บางคนที่เฮ็ดนาอาจตัดถึงสองสามครั้งพู้นนะครับ จริงๆ นาแล้งแบบนี้เขาก็ตัด ส่วนมากก็สิตัดกันทุกที่นั่นแหละครับ ก็บางที่หรือบางคนที่บ่เคยเฮ็ดนา ผมนี่ก็แทบสิบ่ได้เฮ็ดนาดอกครับ มาเอาใจซอยซื่อๆ นะครับ แต่ว่าก็ฮู้ พอมีข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่มาเว้าสู่กันฟัง ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ ในตามความเข้าใจของผมคือการตัดนี่เป็นการกำจัด ใบแก่ใบที่เป็นโรค แล้วก็เป็นการกำจัดศัตรูพืชได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ และเฮ็ดให้เขาเหลือแต่ลำต้น เขาก็สิบ่สามารถสิส่งอาหารมาเลี้ยงใบนะครับ เขาก็สิส่งไปลำต้น แล้วก็แตกขึ้นใหม่ได้งามได้เร็วตามจั่งซี้นะครับ หรือไผมีข้อมูลอื่นๆก็มาแลกเปลี่ยนกันครับ นาทางอื่นเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับปีนี้ค่อนข้างสิลำบากครับ ชาวนาไทยนะครับ เบิ่งนาไฮ่นี่ ผมว่ามันปลูกหญ้าคักๆนะครับ บ่แม่นข้าวนะครับ แต่ละปีก็ลงทุนไปหลายเติบครับ จักสิคุ้มทุนหรือบ่ เกษตรกรเฮาจักสิอยู่จั่งใดครับ ผมก็ตอนนี้เดี๋ยวปลูกเฮ็ดเป็นคันนาทองคำนะครับ คันนาทองคำที่เพิ่นเอิ้นก็คือปลูกต้นไม้นะครับ อยู่ฝั่งทางพู้นนะครับ ไกลๆ เดี๋ยวมื้อหน้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง มื้อนี้แบตบ่หลายนะครับ เดี๋ยวสิปลูก แต่ว่าก็เริ่มแห้งแล้งคือกันนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ ผมเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วก็บ่อยู่นะครับ ก็พอดีได้ขับรถไปมีงานเหมางานหยังไปทางรถตู้นำแหน่ ก็เลยบ่มีเวลาได้ดูแล ก็ตายไปก็หลายต้นอยู่ครับ ก็มีซุมผมปลูกไว้มีทั้งยางนานะครับ ยางนา แล้วก็ไม้พะยูงนะครับ แล้วก็มีไม้หลายต้นอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาย่างเบิ่งครับ ก็ตอนนี้งัวน้องชายที่เคยถ่ายคลิปลงก็ออกลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่ง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลามาถ่ายครับ จริงๆมันบ่มีเวลาดอก ก็คือถ่ายดูหลายก็ย้านรำคาญนะครับ ไร้สาระ แต่ว่ามื้อปีนี้ถือว่าสุดยอดอีหลี เจอทั้งโควิดทั้งหยังนะครับ ข้าวก็ตาย อยากถ่ายเก็บไว้นะครับ เพื่อสิได้เป็นเตือนความจำเจ้าของ อนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้า เพื่อสิได้ให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับ ขอบคุณครับ